อีกสักเกมไหม <laughs> ผมยังมันอยู่วะ
สุดมันเนาะ
เฮ้ย
<chuckles>
ของแดง
จริงเหรอ
ของจริงเลยอะ ไปเอา Katar มาใส่ดีกว่ามันไม่ได้สักทีวะ เฮ้ยแล้วเขาน็อกหนึ่งอะเขาไม่แตะไม่พูดไม่จาเลยคนนั้นอะ
ผมบอกแล้วผมบอกแล้วผมบอกคุณแล้วผมบอกคุณแล้วตรงนั้นเลย
ลงมา
ต้องลง
เฮ้ยโอ้ผิดหวังว่าผมผิดหวังว่าคุณแล้วคุณยิงผมตายอ่ะ
ล่วงล่วงล่วง คุณมา
มาแล้วคุณนั้น นั่นนั่นนั่นโผล่มองระวัง
โมแซมทองโมแซมทองเอ้ยโมแซมทองมาโมแซมสองอันสองบอก ผมคำให้คุณแทน
ดีว่า
เอาน็อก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 คุณน็อก แอบมอง เน็ตใครวะ
เนี่ยผมเอง อะไรของมัน
เป็นไง มันนิวคาสเซิลเหมือนกัน
ล้มล้มล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยเฮียสามตี้สองตี้ตรงนี้คุณอย่ามาสองตี้เฮียสองตี้
น้องหนึ่ง
คุณโดนดรอปคุณโดนดรอปสองตี้อยู่นั้น
ผม drop ละ ได้หมอได้หมอได้หมอไปหนึ่ง
ไหนคุณอยู่ไหน
ออกไปครับชุบเลยก็ได้ฮะ
ครับอยู่ไหน
ครับอยู่ในเมืองนี้แหละ มันชุบเพื่อนละมันชุบเพื่อน
โอเค ซ้ายซ้ายซ้าย
ผมไม่ตายเดี๋ยวผม drop ลงมาก่อนเลยอ่ะมันเฮ้ยผมอาจจะชุบผมได้ ปั๊มก่อนฟิวไปละสองไอ้เหี้ยผมเลยปั๊มแค่แบต
ขอบคุณครับ แล้วมันเหลือสามตัวเต็มเลยวะ
ผมเลยปั๊มแค่แบตแล้วก็สู้ต่อ
เหลือสามตัวเต็มไอ้เฮียข้างบน
เอาเนาะ ก็แตกหน้าคุณเนี่ย สับเลยสับเลย หลังมา ไป
โอ้ยตีใหม่มาครับตีใหม่มา
ไปเลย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 
ลงเกิน เดือดจังวะแล้วผมเช็คคนก่อนนะ
อะไร
พวกคุณทานนี้เต็มที่เลย จูจีกันให้เต็มที่เลยเดี๋ยวผม
ผมโยนให้คุณแบบเฮ้ย
ไป
กิมิเนโตะ
เออ อื
เดี๋ยวผมให้สเปซให้พวกคุณจูจีกัน
ม
ผมออกไกลๆก่อน
อยู่บนสะพานเลย88
ตรงนี้มาข้างล่าง
จะน็อกขาดเม็ดเดียว
ไอ้นี่แฮกไอ้นี่แฮกไอ้ขวาล่างไหนแฮก แฮก 100%
ตั้งอันติได้ปะ
100% เลย โคตรมั่นใจ
โอ้สโมกแม่ง
เฮ้ยสวย
ไม่ใช่ตรงนี้สิ
ไอ้ตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่
อยากจะให้เลยไม่
ไป
กันติ
ถ้า
บางเผื่อ
ฝั่งนี้ยิงมาเราโดนนะเนี่ย
เออใช่หลังยิงได้นี่หว่า
ขอโทษไปพอดีคิดน้อยไปหน่อยสมองประตู
นี่
ใครครับวะนะ
ครับได้นะ
ไม่ครับไม่ครับอะไรเลยตอนนี้ถ้าครับก็คือจบเลยเอ้ยมันจะชุบมันจะชุบมันน็อกมันน็อกมันน็อกมัน
ขวาขวาขวา ขวานะ
ผมดูทางนี้อยู่นะ
ขวาเลยมั้งซ้ายซ้าย
ตอนนี้เพื่อนตัวหนึ่งหนึ่งหนึ่งตัวหนึ่งตัว
ไอเดตตี้แฮกนะระวังนะมันมีตัวหนึ่งยิงโคตรแรงอ่ะ อย่าพีคเยอะอย่าออกเยอะอย่าโผล่เยอะตายแน่
เอามือเราตัวนี้ตัวเดียว
มันวิเดียวมันเอาเราได้อ่ะ
โดนดึงไว้20
ไม่ลงนะไม่ลงนะอย่าลง
ไม่
โดนเบิร์นโดนเบิร์น ก็แตกก็แตกเจ็บเจ็บหนักหนักมาก
ผมตอนไหนอ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ ยิงหัว
แตกหนัก
Eliminate the enemy.
แล้วผมเนี่ยแล้วผมอาร์คให้
They will be back.
ไปคนเดียวปะ
I have caught them.
สองตัวสองตัวสองตัว
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลยเอาแม่งเลยผมผมจัดการ
สองตัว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 
หนึ่งหนึ่ง ล็อกล็อกล็อก ผมได้หนึ่ง
ผมดันเอาคิโต โตตายตายหมด
ใช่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 กลับทูกลับทูเดี๋ยวชั่นเดี๋ยวชั่น
กลับ เฮ้ยมันจะยึดโพเราเนี่ยมา ผมฟันดาบนะไอ้เหี้ยฟันดาบไม่ถึง
เอาเหี้ย10มวย โอ้โหแต่ละคนในนอนนะ
เอลบีบโลเอลบีบโล สองตีท้ายสองตีท้ายไอตี
ตีแฮกยังอยู่ตีแฮกยังอยู่
้
Do not allow that to compromise.
ผมมีแบต 3เซลล์เยอะมากเอาปะ
เอาละครับ
เซลล์14อ่ะ ดับ
Let's put you in a bind.
เซลล์ดับ4
1 minute.
เดี๋ยวโอเค
We have time to strategize.
ไปนู่นกับเพื่อน
เปิดสุดได้นะฮะผมบอกเลยเนี่ยนะครับบอกตัวนี้แหละตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
โอ้ ตัวนี้แหละใช่ไหมได้ผมเล่นเองผมเล่นเองผมเล่นเอง
เปิดสุดเปิดสุด ผมสกายเน็ตนะ
ผมขอ
เฮ้ยหลังมีมันสแกนจากข้างหลัง เนี่ยหลัง50ตัวหนึ่งระวังเน็ตระวังเน็ต
ที่มันโดดขึ้นมาเราลงมามาเล่นห้องนี้มาเล่นห้องนี้มาเล่นห้องนี้
ได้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 
มานี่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 ดันลงมาดันลงมา
เฮ้ย ติดเลยติดเลยไป
เออเอาดิเราเล่นห้องนี้แหละกูไม่ไปไหนแล้ว ออกข้างนอกก็เจอโปรอยู่ข้างในก็เจอพวกนี้ โปรมาแล้วอ่ะโปรไปเดินมาละโปรชิดเราละ
ใช่
ตะโขบเอาออกละ
ไม่ไรโปรระยะนี้มันไม่ไหวกับเราหรอก อาจจะไหวแหละแต่ว่าเราก็ได้สวนนะ
ใช่ไหม
เอาตอนนี้มันออกได้นี่หว่าโอ้โหจะตายยืนเมื่อกี้
ออกได้เหรอ
ออกได้
เฮ้ยโอเค
เฮ้ยมันจะติด
ตอนนี้มาแล้วครับ
ก็เข้าไม่ได้ติดอยู่ดิ เน็ตใครเฮ้ยหลังวะ
88 88
ไอ้เหี้ยตัวโปไอ้เหี้ยตัวโปฝั่งเนี้ย อาบอกอ่ะอาบอกว่าโป
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวังเดี๋ยวโดนไอ้นี่มัน
เออมันจะดึงเราลงไป
ชิวใหญ่ผมหมดแล้วว่ะ
ระวังโดนวับระวังโดนวับคิวดอมหนึ่ง โอเค เฮ้ยน็อกหนึ่งขึ้นบนไหม
สวยล้มหนึ่ง
โดน
ขึ้นบนไหม
เอาเหี้ยมันเอาผมลงมาข้างล่างมันโอ้โหเหี้ยมันโดนดึงขาลงมาข้างล่าง
วับขึ้นมาวับขึ้นมา
โอ้ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยลากชุบหน่อย
อันนี้โป ชุบกันชุบกันชุบกัน ขึ้นปะไอ้นั่นตาย
อย่าเพิ่ง รอก่อนรอก่อน
ตีไม่เต็มตีหนึ่งตีไม่เต็มตีหนึ่ง
เรายังอยู่ในวงเราอยู่ในวงมุมนี้เราก็ยังอยู่ในวง
ต่อยนี้ทิ้งนะครับ
ไม่เอาไม่เอาเก็บไว้เก็บไว้ เดี๋ยวกัน มันดักเรา
ฟันไปคุณต้องฟันไปอ่ะใช่
เฮ้ยบนสุดได้บนสุดได้
อ่ะ งั้นต่อยเลย
นั้นบนสุดมา
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
Target spotted. Far. Let's push. Caution. Target close.
ซ้ำ
ซ้ำ เฮ้ยขวาขวา
I'm under fire.
เราเล่นบนนี้ได้อ่ะไปไหมล่ะ
ไปซ้ายมือไป
มาอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
Shields are depleted.
ยิง
ถ้าไปมีฟันดาบอยู่
ใครมี heavy เหลือไหม
เฮฟวี่เหลือ30
โอ้โหหนักของผมอีกเอาไปขอแบ่งให้ซองหนึ่ง
เฮ้ยผมฟันแล้วนะ
ไป
เอาไปก่อนเลยไปก่อนเลยจะไปไม่ได้ดีกว่านี้
ระวังโประวังโปขวา
ไอ้ ผมจะตายว่ะโดนแฮกยิง สับเกาะได้นี่ว่ะ
ระวังข้างในระวังข้างในระวังข้างใน
ตรงนี้ได้นะฝั่งนู้นมันแฮกอะ เดี๋ยวจะลงมาข้างล่างตรงนี้
เอ้ยอยู่ผมอยู่นี้โอเคอยู่
โอเค
ระวังทางนี้ระวังทางนี้ระวังทางนี้ นิวคาสเซิลมันชุบเพื่อนมัน
ข้างล่างยังมีนะ
เฮ้ยคุณ
ไอ้บนดานนี้โคตรดีบนดานนี้โคตรดี
แมน ตรงนี้แมนตรงนี้ระวัง ออนปิงเลย
เอาขวาก่อน
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบอยู่ได้
โอเค
ข้างในอ่ะ อย่าให้นันขึ้นมาเล่นว่ะ
ได้เดี๋ยวขึ้นไป ขึ้นมาโดน skill
ระวังนี้ระวังตรงนี้88
Another squad is on us. These ties
ระวังฝั่งแฮกนะฝั่งแฮกอะฝั่งนู้นอะ แฮก smoke
นันทางนี้ต้องเดินออกมา
ผมรออยู่ผมรอล็อกอยู่ ข้างบนนี้ เฮ้ยข้างบนบนหลังขึ้นมาแล้ว
จะตายจะตาย
น็อก
Easily broken.
ปั๊มเลยปั๊มเลยดูฮะ
Recharging shields.
จะน็อกเหลือหนึ่งอุ้ยโทษว่ะ ไอ้นิวคาสเซิลหนึ่ง
ตีท้ายตีท้ายตีท้าย
ปั๊มปั๊มปั๊มเป็น
เจ็บเจ็บเจ็บผีเจ็บผีเจ็บ
สวย
พี่ลบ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 แฮกลบแฮกลบแฮกลบ
สวยสวยสวย
สวย
สวย
เฮ้ยแฮกไม่ไหวกันเราเหรอวะ
แฮกมันโง
ไอโนลี่โนตี้อะไรสักอย่างวะชื่อมันอะ
่
โนอะไรสักอย่าง
ตีนี้แหละตีนี้แหละ
มันต้องระยะใกล้ไอ้เหี้ย
โดนสองบอกมันจะไหวเหรอทำไมไม่เปิดสุดอ่ะ เฮ้ย
You are the Apex Champions.
เย้เลย
โคตรตึง
เฮ้ย
โคตรอันตรายอ่ะ
กำลาบแฮกกี้ต้องเปลี่ยนชื่อมันแล้ว
ไอ้เหี้ย เปลี่ยนไปไง
แฮกกี้
น็อก
Enemy down.
นี่ยอดเยี่ยม
เจอตัวหนึ่งอะ
มันคือตัวท้ายของทุกอย่างปะ
เอาเหรอ
เพื่อนมันไปเลี่ยง
เห็นไปตัวเดียว แต่จะไปกันตอนนี้ละ
สุดท้าย
Well, that'd be an enemy. Deploying me knuckle cluster.
ยิงฟรีๆ70 บาท
เป็นด้วยนะ
ก็แตกจะน็อกนัดเดียว จะเรียนโมชิเอ้ยใครยิงผมวะ ออกติด
ปั๊มเสร็จ
นี่เลย
Your veil will fall.
เว้ย ใครยิงฟิล
ล่างล่าง น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
Rings close.
ไปตรงนั้นนะ
Hold on to your knickers.
Unveil.
มีไง
น้องน็อก
ขาดหน้านะ
จะตายละ
The great unveiling. Reloading.
มาฟิลไปเติมนั้น เล่นเลย <laughs> ทำอะไรอ่ะ
ตาย
เออ
Reckon we should go here.
ผมออกไม่ได้แล้วชิดแล้วปะ
Stand back, knuckle cluster's firing.
Shields are ready.
Stand back, knuckle cluster's firing.
ตัวเดียวมั้งเห็นหมอกับมิลาดเอาไม่ใช่ตัวเดียวสองตัว
The
ring's close, and we've got a whole minute to dawdle. Another wee pick me up.
ขาดมีขาดไปได้ข้างบน
Bloody squad's attacking us.
Shields recharging.
Deploying me knuckle cluster.
น็อกน็อกหมอน็อกหมอน็อก
Enemy eliminated.
That kill was
ไม่หลัดข้างบน
Ring will be closing in 30. She ain't far.
Reloading.
I shot the
น็อกน็อกหน้าผม
Stand back, knuckle cluster.
Down. Enemy.
เฮ้ย
Mother load incoming.
เฮีย
Guys about to
ตัวไหนวะเนี่ย เออ
ไปไหน ไปไหนเจ้าเลด
เหลือภาคตัวเดียวนะ เกาะแดง
One squad left, my friend.
ใช่
เดี๋ยวชุบอ่ะ
Your part is not done.
อ้าว Thank you
โอแซมโคตรมัน เจอปะเดี๋ยวต้องสแกนสักหน่อย
Need a wee rejuvenation.
ไปได้ยินเสียงฝั่งนี้ข้างล่าง
Antagonist over here.
โอ้ตายบนอากาศ
กลางอากาศ